ที่นี่บราซิล แม่งวันเดียวร้อยกว่าศพ และนี่ไม่ใช่สมรภูมิใด ไม่ใช่การปะทะในสงครามไหน แต่เป็นปฏิบัติการของรัฐริโอเดจาเนโรที่ทำให้แดนแซมบ้าลุกเป็นไฟ ริโอเดจาเนโรเปิดปฏิบัติการที่ชื่อ OerationContencao บุกเข้าฟาเวลาสหรือว่าสลัมของกลุ่ม Red Commando หรือว่า Comando Vermelho ที่มีอิทธิพลเหนือพื้นที่ในตรงนั้นอยู่ เกิดการปะทะเดือด แปด ชั่วโมง เจ้าหน้าที่กว่า สองพันห้าร้อย คนพร้อมอาวุธหนัก รถหุ้มเกราะเฮลิคอปเตอร์ปะทะกับชาวเผ่าปะทะกับกลุ่มแก๊งนะครับ ทางรัฐบอกว่านี่คือปฏิบัติการที่เป็นชัยชนะประสบความสำเร็จมากๆ ตัวรัฐบาลใหญ่ของบราซิลบอกว่า โอ้ เราไม่ได้ประเมินความเสียหายไว้ขนาดนี้ เสียงจากนานาชาติแล้วก็หลายๆประเทศเริ่มจับตา สื่อหลายๆสื่อเริ่มไปในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะแสดงความกังวล เรื่องราวตรงนี้ครับ อยากให้ผมเล่าแบบเจาะลึกจัดหนักจัดเต็ม ถ้าต้องการบอกมา แล้วจะมาเล่ากันในไลฟ์ให้ฟังนะครับ และแน่นอนครับ ถ้าดูอยู่ถึงตอนนี้ ไลค์ แชร์ คอมเมนต์ กดติดตามด้วย โอเคไหม เจอกันในไลฟ์ บ๊ายบาย